ครับวันนี้เราได้รับความรู้เคราะห์จากวิทยากรนะครับ ที่จะมาให้ความรู้นะครับ ในการ ให้พวกเราได้เผชิญเหตุต่างๆ ครับผมเชิญ
กิจกรรมเริ่มต้นด้วยการให้ความรู้เบื้องต้นว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเราควรทำอย่างไร เมื่อสัญญาณจำลองเหตุแผ่นดินไหวดังขึ้น
ขณะนี้ได้เกิดแผ่นดินไหวขอให้นักเรียนและคณะครูทุกคนเข้าจุดกำบัง
นักเรียนทุกคนได้ฝึก
เพื่อความปลอดภัย
หยุดหลบยึด หลบเข้าใต้โต๊ะเรียนหรือเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงถ้าไม่มีให้ชิดผนังที่ไม่มีของแขวน ห้ามยืนใกล้กระจกหน้าต่าง ตู้ชั้นวางของหรือของแขวน ห้ามรีบวิ่งออกนอกอาคารในขณะเกิดแรงสั่น เพราะอาจโดนสิ่งของหล่นใส่ และรอฟังประกาศจากทางโรงเรียน แล้วอพยพออกจากอาคารอย่างมีระเบียบ ป้องกันศีรษะด้วยกระเป๋าหรือแขนของตัวเอง ทุกคนมารวมตัวณจุดรวมพลประจำชั้นรายงานจำนวนตรวจสอบความครบถ้วน และมีทีมปฐมพยาบาลประจำโรงเรียนพร้อมดูแลผู้ที่อาจได้รับบาดเจ็บ เพราะในสถานการณ์จริงอาจไม่มีหน่วยงานเข้าช่วยเหลือทันที โรงเรียนจึงต้องพร้อมด้วยตนเอง นี่คือการเตรียมความพร้อมที่ถูกต้องและจำเป็น เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทุกคน
อ้าวฟังนะครับ ฟังอย่างตั้งใจลูก วันนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงการตรวจสอบยอดของการอพยพนะครับ ทั้งหมด สามสิบหก ห้องเรียน ตอนนี้ผบรายงานแล้วนะครับ ทั้ง สามสิบหก ห้องเรียนลงมาครบทุกคนร้อย
ขอขอบคุณสถานีดับเพลิงและกู้ภัยตลิ่งชัน ที่มาร่วมแบ่งปันความรู้ในวันนี้